เมื่อก่อนภาษาเคยเป็นอุปสรรคใหญ่ในการสื่อสารค่ะ เวลาที่มีฝรั่งมาถามทางนะคะ เราก็ได้แต่ยิ้มค่ะ เพราะว่าพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ ฟังก็ไม่ออกอีกค่ะ หรือบางทีไปต่างประเทศ ป้ายบอกทางก็มีแต่ภาษาท้องถิ่นค่ะ อ่านก็ไม่ออก จะถามทางเขาก็ไม่ได้อีกค่ะ แต่โลกยุค สี่จุดศูนย์ ภาษาจะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป ด้วยแอป Google แปลภาษาที่แปลภาษาได้มากกว่า หนึ่งร้อย ภาษาทั่วโลก และที่สำคัญสามารถสั่งการผ่านเสียงและรูปภาพได้ด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหวาน ยังแฮปปี้ค่ะ กับรายการ Young Tech Care รายการที่จะพาพี่ๆไปรู้จักกับแอปพลิเคชันดีๆ และเทคโนโลยีล้ำๆ ที่จะทำให้ชีวิตของพี่ๆสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับ Google แปลภาษาในเวอร์ชันล่าสุดนี้นะคะ จะมีทั้งฟังก์ชันถ่ายปุ๊บแปลปั๊บ แล้วก็ฟังก์ชันบทสนทนานะคะ ที่จะทำให้เราสามารถสนทนากับชาวต่างชาติรู้เรื่องค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เช่นเคยค่ะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน Google แปลภาษากันก่อนค่ะ สำหรับพี่ๆที่ใช้ระบบ iOS หรือว่า Apple นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store ค่ะ และสำหรับพี่ๆที่ใช้ระบบ Android นะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ กดเข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชันค่ะ จากนั้นนะคะ พิมพ์ในช่องค้นหาค่ะ พิมพ์คำว่า Google แปลภาษาค่ะกดคำว่าติดตั้งนะคะ จากนั้นรอให้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดคำว่าเปิดได้เลยค่ะ เมื่อเปิดหน้าแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ อย่างแรกค่ะ ให้พี่ๆเลือกภาษาที่เราต้องการจะแปลก่อนนะคะ เช่นน้ำหวานค่ะ ต้องการจะแปลจากภาษาไทยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็ให้พี่ๆนะคะ เลือกที่ช่องแรกนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็เลือกที่ช่องที่สองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ หากต้องการนะคะ สลับเป็นแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยค่ะ พี่ๆสามารถกดที่รูปลูกศรตรงกลางนะคะ เพื่อเป็นการสลับด้านภาษากันได้ค่ะ สำหรับ Google แปลภาษาในตอนนี้นะคะ แปลได้มากกว่า หนึ่งร้อย ภาษาทั่วโลกเลยค่ะ จากนั้นค่ะมาดูที่ช่องด้านบนนะคะ หรือคำว่าป้อนข้อความค่ะ ให้พี่ๆสามารถใส่ข้อความที่เราต้องการจะแปลลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นให้กดคำว่าไปค่ะจะมีคำแปลขึ้นมาให้เราเลยนะคะ พี่ๆสามารถคัดลอกข้อความนี้นะคะ ไปใส่ในแอปพลิเคชันอื่นๆได้ค่ะ โดยการกดที่รูปปุ่มสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะคะ เพื่อเป็นการคัดลอกข้อความค่ะ หรือว่าจะฟังนะคะ โดยการกดที่รูปลำโพงได้ค่ะ เพื่อฟังคำแปลนะคะ
Storm.
ขยับมาที่ด้านล่างค่ะ จะมีซีโนนีมนะคะ หรือว่าคำที่มีความหมายคล้ายกันคำอื่นๆค่ะ ขึ้นมาให้กับพี่ๆนะคะ พร้อมทั้งบอกประเภทของคำด้วยค่ะว่าเป็นคำประเภทไหนนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะเป็นคำนามค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าพี่ๆขี้เกียจพิมพ์นะคะ ก็สามารถกดที่ไอคอนตรงกลางนะคะ ที่เป็นรูปไมโครโฟนค่ะ เพื่อใช้ในรูปแบบเสียงได้นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันค่ะ ขยับมาที่ไอคอนข้างๆกันบ้างนะคะ หรือว่าไอคอนที่เป็นรูปคนสองคนค่ะ คือสนทนานั่นเองนะคะ เป็นฟังก์ชันที่มีในเวอร์ชันล่าสุดเลยค่ะ เป็นฟังก์ชันที่จะทำให้พี่ๆนะคะ สามารถสนทนากับชาวต่างชาติได้ค่ะ ไม่ว่าภาษาไหนนะคะ ก็คุยกับเขารู้เรื่องแล้วค่ะ อย่างแรกนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้พี่ๆเลือกภาษาที่ต้องการจะแปลก่อนนะคะ สมมุติว่าน้ำหวานอยากคุยกับคนจีนค่ะ ก็ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะคะ กับภาษาจีนค่ะ จากนั้นก็กดที่ไอคอนคำว่าสนทนาได้เลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ น้ำหวานจะเลือกเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ น้ำหวานก็จะกดในช่องแรกนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็กดอีกช่องนะคะ เลือกเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าสนทนาได้เลยค่ะ ก่อนที่พี่ๆจะไปเริ่มสนทนากับเพื่อนๆนะคะ ให้พี่ๆค่ะสังเกตที่มุมขวามือนะคะ จะมีรูปโบกมืออยู่ค่ะ ให้พี่ๆกดที่รูปโบกมืออีกครั้งนะคะ แล้วก็ยื่นให้เพื่อนๆอ่านค่ะ จะเป็นการแนะนำนะคะว่าต่อไปนี้ค่ะ เราจะเริ่มสนทนากันนะคะ ผ่าน Google แปลภาษาค่ะ หรือว่ากดที่รูป ลำโพงนะคะ
Discutons via Google Traduction.
เพื่อให้ออกมาเป็นเสียงให้กับเพื่อนๆชาว
Nous parlerons et écouterons des traductions via le téléphone à tour de rôle.
ต่างชาติฟังก็ได้ เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มสนทนาตอบโต้กันได้เลยค่ะ สมมุติว่าน้ำหวานจะเริ่มพูดภาษาไทยก่อนนะคะ ก็ให้น้ำหวานกดที่รูปไมโครโฟนฝั่งที่เป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็พูดได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ
Bonjour, comment vas-tu?
ก็จะถูกแปลนะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ยื่นโทรศัพท์ให้กับเพื่อนชาวฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็กดที่รูปไมค์ด้านที่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ จากนั้นค่ะ ก็พูดได้เลยค่ะ Je vais bien, merci et vous?
ฉันสบายดีขอบคุณ แล้วคุณล่ะ
ก็จะถูกแปลเป็นภาษาไทยแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถคุยกับคนต่างชาติไม่ว่าจะภาษาไหนก็รู้เรื่องแล้วค่ะ มาถึงไอคอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือไอคอนที่เป็นรูปกล้องค่ะ หรือว่ากล้องถ่ายรูปนั่นเองนะคะ หากพี่ๆนะคะไปต่างประเทศแล้วเห็นป้ายภาษาอื่นๆนะคะ หรือว่าที่เราเห็นกันบ่อยๆค่ะ ก็คือสลากนะคะ บนผลิตภัณฑ์ที่มาจากต่างประเทศค่ะ อย่างเช่นนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ซึ่งสลากนะคะที่แปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะบอกรายละเอียดไม่ครบนะคะ หากพี่ๆค่ะต้องการจะแปลนะคะ จากภาษาไหนไปเป็นภาษาไหนนะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนเดิมเลยค่ะ คือเลือกภาษาก่อนนะคะ อย่างวันนี้ค่ะน้ำหวานมีตัวอย่างนะคะ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีค่ะ น้ำหวานก็จะเลือกภาษานะคะ เลือกเป็นภาษาเกาหลีค่ะ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะ น้ำหวานก็จะเลือกเป็นภาษาไทยค่ะ เมื่อเราเลือกภาษาเสร็จแล้วนะคะ ให้พี่กดที่กล้องถ่ายรูปเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ กดถ่ายรูปหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าพี่ๆจะจ่อไว้เฉยๆก็ได้ค่ะ ก็จะมีนะคะคำแปลขึ้นมาให้เราเลยค่ะว่าซองนี้นะคะ แปลเป็นภาษาเกาหลีเป็นภาษาไทยเนี่ยแปลว่าอะไรบ้างค่ะสำหรับแกมมาในรูปของประโยคสนทนานะคะ อาจจะไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่น้ำหวานนะคะ รับรองว่าสำหรับใช้ในการสื่อสารนะคะ รู้เรื่องไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแอป Google แปลภาษา ถ้าอยากคุยกับชาวต่างชาติรู้เรื่องต้องโหลดเลยค่ะ ใช้ไม่ยากแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนได้ลองใช้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ แอปไหนดี เทคโนโลยีไหนเหมาะ เราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาว YoungHappy ได้ลองใช้แน่นอนค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้าน้ำหวานจะมีแอปพลิเคชันอะไรดีๆมาฝากพี่ๆอีก อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้น้ำหวานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ